สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวไม้แบดมินตันที่ผมใช้นะครับ คือ ตอนนี้ผมบ้าเล่นกีฬาแบดมินตันมากนะฮะ ขอเกริ่นไว้ก่อนว่า คือตอนแรกก็เล่นแบบเล่นตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็พอโตขึ้นมามันก็เริ่มมีก๊วนใช่ไหมฮะ คือผมก็เตะบอลบ้างอะไรบ้าง แต่ว่า หลังๆตอนทำงานอะไรเงี้ยฮะ พอเราเลิกงานเสร็จปั๊บเราก็ไปตีแบด พอมันเริ่มมีก๊วนใช่ไหมครับ มันก็เริ่มสนุก คือมีคนไปเล่นด้วยเรื่อยๆฮะ ผมก็เริ่มเล่น ทุกเย็นวันพุธทุกเย็นวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็ติด หลังๆเราก็เพิ่มก๊วนเป็นทุกเย็นวันจันทร์ทุกเย็นวันพุธทุกเย็นวันศุกร์อะไรอย่างงี้ครับ2ชั่วโมงบ้าง3ชั่วโมงบ้างก็เป็นเวลาหลายปีมาแล้วครับ คือมันพอมันเล่นแบบติดต่อกันไปเรื่อยๆมันสนุกครับ มันเป็นการออกกำลังกายมันได้สุขภาพด้วยนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญคือ ผมรู้ตัวอีกทีผมซื้อไม้มาเต็มบ้านเลย <laughs> ก็อย่างที่เห็นคือตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือเท่านี้ละฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันทีละตัว นะครับ ก็ ขอบอกก่อนเลยว่าสไตล์ของผมนะฮะ คือด้วยความที่ผม เล่นเวทด้วยนะฮะ แล้วก็คือเตะบอลเนี่ย แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย พอมาตีแบดผมตีไม่เก่งเลยฮะ ฝีมือผมนี่เรียกว่าไม่ได้เรื่องเลย นะครับ แล้วก็อย่างเวลาเราดูแบดคู่ใช่ไหมครับ เวลามันจะมีคนยืนหน้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวปั้นเกมที่เขาจะเรียกว่าเป็นพวกมันสมองนะฮะ ผมเนี่ยจะตรงกันข้ามตรงนั้นเลย ผมมันเป็นตัวไม่มีสมองเลย ผมจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไร พวกบ้าพลังนะฮะ ตบกระจายอะแต่ตบเสียตบติดเน็ตตบอะไร แต่ผมมีหน้าที่เป็นปืนใหญ่ยืนข้างหลังนะฮะ คอยวิ่งข้างหลังแล้วถ้าผมเล่นกับเพื่อนที่เก่งๆนะฮะ เขาปั้นเกมให้ผม ผมก็จะได้ตบบ่อย เราก็จะได้แต้มไป ถ้าฝั่งนู้น แบบนะโชคร้ายรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง ก็นั่นก็คือสไตล์คร่าวๆของผม ผมก็เป็นพวกบ้าพลังยืนข้างหลังนะฮะ ก็เลย ไม้ที่ผมมีก็จะเป็นไม้สไตล์ประมาณ ไม้คุมหลังแหละ นะครับ ไม้ยืนหน้าผมก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าเล่นแล้วมันไม่ถนัด เท่าไหร่นะครับ คือผมไม่ใช่พวกมีสมองอะ่ะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาไล่ดูเลย นะครับ กองมาทำไมเยอะแยะ เอาออกก่อน คือตอนที่ผมเริ่มเล่นครั้งแรกนะฮะ ผมเล่นไม่เป็น ผมซื้อตัวนี้มา ไม้แรกของผมเลย โฟกัส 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 ทำไงให้มันโฟกัสล่ะ โอเคฮะ ช่างมันเถอะ Arc Saber 008 DX ครับ ซื้อด้วยความไม่รู้เลยฮะ คือก็ไปดูตามห้างนะฮะแล้วแบบก็ไม่รู้อะไม่รู้จะซื้ออะไรอะเห็นตรงนี้ลดราคาราคามันโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ซื้อมาด้วยความไม่รู้อะฮะมันเป็นไม้ Event Balance นะครับ ก้านแข็ง คือไม้ Event Balance แต่ก้านแข็งนะฮะ ก็ด้วยความที่ตอนนั้นตีไม่เป็นนะครับ แต่ก็ตีจนมันหักได้ เนี่ย ขนาดตีไม่เป็นผมยังตีหัก จำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าไปบวกอีท่าไหนครับ ก็เป็นไม้แรกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นไอการที่มันตีหักแบบนี้ทำให้ผมต้องซื้อไม้ใหม่ ข้อแก้ตัวชัดๆเลยฮะ ก็ พอดีตัวนี้มันออกมาพอดีเลยครับ ZForce2 นะครับ ตอนนี้ซื้อ ZForce2 มาก็ ไม่ได้ศึกษาอะไรกันเท่าไหร่ก็ดูคลิปดูอะไรนะฮะ ก็เห็นว่ามันสวยดี จริงๆมันก็สวยจริงๆนะ ผมว่ามันสวยดี นะครับ ขึ้นเอ็นไว้ตัวนี้ผมขึ้นเอ็นไว้ที่26ปอนด์นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็น 4U นะครับ สาเหตุที่ซื้อ 4U เพราะว่าตอนนั้นคิดว่าแบบเฮ้ยเล่นคู่อ่ะเราเล่นคู่อ่ะเราก็กลัวจะใช้ 4U อ่ะ จริงๆซื้อ 3U มาก็จบแล้วฮะ นะครับ แต่ถามว่าด้วยฝีมือของผมผมซื้อตัวนี้มาก็เป็นหนึ่งในความผิดพลาดของผมเหมือนกันนะฮะ คือไม้มันหน้าแคบอะครับแล้วก็คือจังหวะที่มันตบจังๆเนี่ยจังหวะที่มันโดนหน้าไม้เต็มๆเนี่ย มันหนักมากครับ แต่ด้วยฝีมือของผมแล้วส่วนใหญ่มันจะแป๊ก นะฮะผมรู้สึกว่าหน้าไม้มันคือหน้าไม้มันไวอะ เฟรมมันเล็กด้วยหน้าไม้มันไวด้วยอะนะครับมีพี่ที่เล่นกับผม พี่มายืนมีพี่คนหนึ่งมายืนมองผมเล่นแล้วเขาบอกว่า พอผมใช้ ZForce2 เนี่ย จังหวะสวิงผมจะเร็วกว่าลูกหนึ่งจังหวะตลอดเลย เหมือนด้วยความที่หน้าไม้มันไวอะครับ ผมจะสวิง ไปก่อนลูกอะแทบจะตลอดเลย นะครับถามว่าผมรู้สึกตัวไหมก็ไม่ค่อยรู้สึกตัวหรอกฮะ ใช้ไหมก็ใช้บ้างอะครับ แต่เอาจริงๆตอนนี้ผมเอาออกจากกระเป๋าไปแล้วตัวนี้ นะฮะ ก็คิดอยู่ว่าขายดีไหมแต่ก็สภาพมันอย่างที่เห็นนะฮะไม่มีรอยเลย ตีเยอะนะครับจริงๆตีเยอะนะฮะแต่ว่า คือกวนผมมันกวนมิตรภาพอะครับเราตีกันถ้ามันเข้ากลางมาจริงๆเราไม่ค่อย ใส่กันอยู่แล้วครับเรารู้จักกันทุกคนน่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ไม้มันค่อนข้างจะอย่างเงี้ยฮะ สภาพมันใหม่คือผมชอบที่จะเล่นกับคนรู้จักมากกว่านะฮะ ออกไปตะเวนเล่นกวนคนอื่นก็มีบ้างนะครับ แต่ตัวนี้แทบไม่ได้โดนใครมา ก็ตอนนี้ผมก็เอาออกไปนะฮะ โอเคจบไปหนึ่งตัว ก็ หลังจากนั้นก็ไปลองตัวนี้มือสองมาครับ ก็ไปได้ตัวนี้มือสองมา พอเริ่มรู้ตัวแล้วว่าผมควรจะไปยืนหลังนะฮะผมก็เอาไม้ตบเลยนะฮะ Amortec ครับ Amortec 900P ตัวนี้ขึ้น N ไว้แค่24 ปอนด์นะครับ ผมจะใช้ NBG80 Power ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกตัวเลยผมเหมือนกับผมเจอ N ของผมละผมเคยใช้ BG66 แล้วผม เฉยๆกับมันมากผมรู้สึกว่าด้วยความที่ผมเล่นแบบนี้สไตล์ผมแบบเนี้ย BG66 มันขาดบ่อยไปนะผมใช้ BG80 มันก็โอเคอะ จังหวะ Impact มันได้อะเส้นมันหนากว่าหน่อยนึงอะไรเงี้ยฮะ ก็เป็นที่มาของ Amortec ตัวนี้นะฮะ พอเอามาตีเข้าจริงๆก็รู้สึกว่า โหมันหนักมากเลย นะฮะ แต่ว่ามันเหมือนค้อนนะครับผมขอนิยามไอตัว Amortec ตัวนี้ก็ผมเหมือนใช้ค้อนอะ มันหนักนะครับเวลาจังหวะจังๆเนี่ยโหลูกมันหนักลูกมันพุ่งมากเลย ก็เท่าที่สังเกตผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นไม้ที่ผมตบหนักที่สุดแล้ว แต่ก็เป็นไม้ที่ผมพลิกไม่ทันที่สุดแล้วเหมือนกันนะครับคือด้วยสเปคมันเป็น 3U ฮะตัวนี้มันเป็น 3U นะครับแล้วก็ผมเสียดายตรงที่มันขึ้น N ได้น้อยไปหน่อยคือมันเป็นไม้รุ่นเก่าฮะ ผมจะถนัดขึ้น N ที่28 ปอนด์นะครับ แล้วแต่ถนัดนะฮะอันนี้แล้วแต่ คนชอบเลยบางคนก็รู้สึกว่ามันเยอะไปบางคนก็รู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ28 ปอนด์ตีเข้าไปยังไงอะไรเงี้ย แต่ถ้าถามผมนะตอนนี้ผมไม่มีทฤษฎีอะไรเลยในเรื่องของการขึ้น N นะครับ ผมจะมีวงปกติของผมที่ผมตีอ่ะ ผมตีวงประมาณเนี้ยด้วยแรงประมาณเนี้ยด้วย N 28ผมมันถึงหลังพอดี ผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันกำลังได้อะถ้าผมเคยมีขึ้น30ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ไหวมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ถึงหลัง นะครับตี N อื่นผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ผมรู้สึก28อ่ะมันกำลังดีสำหรับผมแล้วผมตีถึงหลังพอดีอ่ะ จังหวะที่ผมใส่เต็มๆ Impact มันกำลังดีอ่ะนะครับผมก็จะขึ้น N ประมาณเนี้ย range อยู่ที่26ถึง28นะครับเป็น N ถนัดผม โอเค Amortec ถามว่าตอนนี้ผมใช้ไหม ไม่ได้ใช้ฮะ เอาออกไว้เหมือนกัน นะครับ ก็ผ่านไปแล้วซื้อมาทำไมไม่รู้ครับแต่ว่าได้ราคาดีฮะรู้สึกผมจะได้ราคาดี นะฮะ ผ่านไป3อันละ ต่อมาฮะนี่ BS12 ครับเริ่มเปลี่ยนแนวจาก Yonex มาเป็น Victor ละ ตัวนี้ซื้อเพราะอะไรครับซื้อเพราะดูถ่ายทอดสดเลยครับ แน่นอนนะคงไม่ต้องถามนะฮะคู่ลียองแดครับ นะฮะคู่ชายคู่ของเกาหลีใต้นะครับ คือพอผมเห็นว่าเขาใช้ตัวนี้เนี่ย มันต้องมีคนรู้สึกเหมือนผมเยอะแยะเชื่อผมสิ อยากลองอ่ะเฮ้ยอยากลองอ่ะทำไมทั้งคู่เขาใช้ตัวนี้ทั้งคู่เลยอ่ะ แล้วสไตล์เนี่ยลียองแดยืนหน้าก็ใช้ตัวเนี้ย ไม่ใช่จุงจีซุงสิ ผมติดชื่อไว้ก่อนที่ตอนนี้เล่นคู่ลียองแดก็ยืนหลังแกก็ตบด้วยตัวเนี้ย ผมถามว่าอยากรู้ไหมอยากรู้สิครับไม้อะไรที่ ทั้งคนยืนหน้ายืนหลังใช้ด้วยกันอะ แล้วถามว่ามันสวยไหมผมว่ามันก็สวยดีนะ ผมไม่มีไม้สีโทนอย่างนี้เลยสีฟ้าอย่างเงี้ย นะครับ เฟรมมันก็จะเป็นเฟรมตัดอากาศนะครับมันจะคมๆเนี่ยมันจะคมๆมันจะคมๆหน่อย ไวฮะหน้าไม้ไว เวลาตบผมว่ามันได้ยินเสียงดังฟิวฟิวเลยนะด้วยความที่มัน เฟรมมันคมอ่ะมันตัดอากาศอ่ะ นะครับ แล้วมันก็ขึ้นเอ็นได้เยอะนะรู้สึกตัวนี้ผมก็ขึ้นไว้ที่28ปอนด์นะครับ อันไหนที่ขึ้นได้28ผมขึ้น28หมดเลย นะฮะ ก็เอามาลองดูถามว่าผมชอบไหมผมชอบในระดับหนึ่งนะ ในระดับหนึ่งเลยอ่ะ ผมว่ามันโอเคเลย แล้วยิ่งเวลาเราเล่นไปแล้วแล้วเราไม่มีแรงเนี่ยตัวนี้มันดีมากเลยนะฮะ อย่างถ้าสมมุติวันไหนที่ผมเล่นตัวเนี้ย3ชั่วโมงก็ตีไปเถอะ3ชั่วโมงก็มีแรงอ่ะผมก็ตีได้ของผมไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ถามว่ามันหนักไหมมันจิกไหมคือมันไม่ได้หนักหรอกครับแต่ว่ามันได้ตรงที่ว่าผมสามารถกดลูกให้มันจิกได้อ่ะ แล้วเวลาไปยืนดาดข้างหน้าเนี่ย มันไวดีฮะ มันไวจริงๆคือไอ้จังหวะพลิกไม้ไม่ทัน ก็จะน้อยลงหน่อยเพราะว่า ไม้มัน balance นะฮะมันไม่ได้เป็นไม้หนักอะไรมากมาย นะครับแต่ถามว่าพอทุกวันนี้ใช้ไหม ก็ไม่ได้ใช้อีกนะฮะ <laughs> คือเยอะแยะไปหมดอะที่ไม่ได้ใช้อะ ควรจะปล่อยๆได้ละอ่ะตัวสุดท้ายที่ไม่ได้ใช้แล้วครับจากนี้ไปจะเป็นของใช้ละ ตัวนี้ฮะ Protech รุ่นอะไรก็ไม่รู้ฮะผมจำรุ่นไม่ได้ละ ไม่มีชื่อรุ่นบนนี้ด้วย Icon Go ครับ Icon Gold Edition ฮะ ถามว่าซื้อมาทำไมฮะ ตัวนี้มันมีเหตุการณ์ก็คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงเซลล์ของ Protech แล้วพอดีเพื่อนในก๊วนผมรุ่นพี่ในก๊วนผมนะฮะ แกไปเล่นแกไปลอง Protech มานะครับแกบอกว่ามันก็โอเคมันเป็นแบรนด์ทำใหม่แล้วก็ ราคามันยังถูกอยู่อะลองซื้อมาตีสักไม้หนึ่งเผื่อมันฟลุกแล้วมันดีอะไรเงี้ยมันก็น่าจะโอเคนะ คือตัวนี้ผมไม่ได้ศึกษาอะไรเลยฮะ ผมเข้าไปในเว็บมันคือพี่เขาบอกว่าแบบเฮ้ยใครจะฝากซื้อวันนั้นฝากซื้อกันตั้งหลายไม้อะ 5-6 ไม้ได้ฮะ ผมก็เข้าไปในเว็บมันแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม้อะไรวะสีทองอ่ะ นี่มันทองทั้งอันเลยฮะ สเปคมันก็85 กรัมครับ Regular Flex นะครับ Balance Point อยู่ที่ 285 ก็เป็นไม้หัวค่อนไปทางหนักนะฮะ หัวหนักก้านกลางแต่ถามว่าผมไปตีผมรู้สึกว่ามันก็หัวหนักก้านแข็ง นะครับ Maximum Tension ก็คือขึ้นเอ็นได้ถึง 33 ปอนด์ ตัวนี้ผมขึ้นไว้ 30 ปอนด์เลย นะฮะ เฟรมมันก็จะเป็นเฟรมคมๆ ไม่ได้คมถึงขั้น BS 12 นะฮะ แต่เป็นเฟรมลักษณะเดียวกันคือเฟรมตัดอากาศไม่ใช่เฟรมบล็อกอะนะครับ ตีดีไหมเหรอฮะ โอเคเลยนะ มันก็เป็นไม้ตีสนุกดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นไม้ ที่ดีเลิศอลังการอะคือผมว่ามันเป็นไม้ผสมผสานอะ คือมันจะออกแนวหัวหนักแต่ว่า เนี่ยเฟรมเป็นเฟรมตัดอากาศนะครับ มันก็จะกึ่งๆระหว่าง ยืนตบกับรับหน้า โอเคไหมคือมันไม่ได้เด่นไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันสวยอะ <laughs> แค่นั้นแหละ มันสวยดีฮะ ก็อยากเล่น Protech บ้างอะ ถามว่าตีได้ไหมตีได้เลยฮะ เป็นไม้ที่โอเคเลย ราคาไม่สูง นะครับ ถ้าใครยังสนใจ Protech อยู่ก็ลองไปดูที่ช็อป นะฮะ ก็ จากนี้ไปก็จะเป็นไม้ที่ผมใช้จริงๆละ ไม้ก่อนหน้านี้ที่ผมเอามาบอกไปก็คือเป็นไม้ที่ผมเอาออกจากกระเป๋าไปหมดแล้วนะฮะ มันเป็นช่วงหาตัวเองนะครับ ผมหาตัวเองมาเกือบ2 ปี กว่าจะรู้ว่าตัวเองชอบไม้สไตล์ไหนนะฮะ นะ ทีนี้มาไม้ที่ผมใช้ละ สุดท้ายผมมาจบที่ Victor ฮะ ตัวที่ผมชอบตัวแรกๆเลยก็คือตัวนี้ Victor MX90 ครับ Meteor X90 นะครับ สเปคมันก็คือก้านแข็งหัวหนักครับ ก้านแข็งหัวหนักขึ้น น่าจะได้30 ปอนด์นะฮะ หรือว่า28 28ครับ28 ปอนด์ ผมก็ขึ้นที่28 ปอนด์หมดเลย มันสีขาวครับ สวยดีผมชอบ แล้วก็ มันเป็นไม้ก้านแข็งหัวหนัก ตามสเปคเป็นไม้ตบ แต่เวลาผมเล่นผมว่ามันได้เกมรับเพิ่มมาด้วยนะ มันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะฮะ ก้านก็ไม่ได้แข็งคือก้านมันดีดช่วยเยอะเลย นะครับ มันก็ไวดีในมันก็ไวพอสมควรเลยนะ แล้วเวลาตบมันก็หนัก ถามว่าหนักมากไหม ไม่ได้หนักมาก ที่สุดในสเปคของผมนะฮะ แต่ว่า มันหนักนะ ข้อดีของตัวนี้มีอยู่2อย่างที่ผมเห็นมันเด่นๆเลย ข้อแรกคือเสียง อาจจะเอ็นช่วยด้วยครับ แต่ว่าเวลาตบเสียงมันหนักเหมือนกันนะ เสียงมันก็ขู่ชาวบ้านได้ครับ ฝีมือไม่รู้แต่ผมใช้เสียงขู่ไว้ก่อน นะฮะ <laughs> ก็โอเคเลย ผมชอบมากนะ เวลาผมเล่นผมรู้สึกว่ามันผ่อนแรงพอสมควรเลย คือมันไม่ได้แข็งขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับ
ถ้าเทียบกับ Zforce2 เนี่ย ผมว่า Force 2 หนักกว่าเยอะนะครับ Force 2 หนักกว่าในสำหรับผมนะ ก้าน Force 2 คนบอกว่าก้าน Force 2 มันแข็งถามว่าผมว่ามันแข็งไหมผมว่ามันไม่แข็งนะ มันดีดพอตัวเลยนะ ก้าน Amortec แข็งกว่าอีกในความรู้สึกผมอะ แต่ Force 2 ผมว่ามันหนักกว่า ถ้าให้เล่นง่ายกว่าตัวนี้เล่นง่ายกว่าครับ control ง่ายกว่าอะไรง่ายกว่า สำหรับผมนะ ผมชอบตัวนี้นะ แล้วก็ frame มันใหญ่ ผมก็ตีไม่แป๊กเท่าไหร่ นะฮะ แล้วก็ดีอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก ซึ่งอันนี้ มันก็แล้วแต่คนแหละฮะ ผมว่ามันทำสีดีมากเลย เป็นไม้ที่ผมบวกเยอะมากนะครับ แต่ว่าเวลาบวกแล้วชาวบ้านเนี่ยเป็นรอย <laughs> ผมไม่ค่อยมีรอย ไอ้ตักล่งตักโลกอะไรเนี่ยไม่เคยมีรอยเลยครับ ผมจับดูมันจะรู้สึกว่าสีมันหนา สีมันหนา แต่ด้วยราคาที่มันสูงนะครับ มันราคาแพงมากเลยนะ เนี่ยสีมันหนาหนา นะครับ แล้วทุกตัวของ MX 90 ตัวเนี้ย Make in ไต้หวันหมดเลยนะฮะ Make in ไต้หวัน สวยดีครับ ผมใช้ตัวนี้อยู่ นะครับ ผมก็จะมีมัน2อันเลย คือไม้ที่ผมตัดสินใจแล้วว่าผมชอบผมจะมีมัน2อันเลย สเปคเหมือนกันเลยนะครับ ขึ้นเอ็นเหมือนกันเลย ทีนี้ มันจะมีอยู่2อย่างถ้าสังเกตคือผมจะพันด้ามหนามากเลย ด้วยความที่ผมพันด้ามหนาก็คือผมลดน้ำหนัก balance point มันลงมาพอสมควรเลย balance point มันประมาณนี้เลยฮะ ถามว่าผมพันด้ามผมใช้อะไรบ้าง คือผมจะแกะ grip เก่าออกนะฮะ ผมแกะ grip เก่าออกคืออันนี้ผมได้สูตรมาจากน้องคนหนึ่ง นะครับ ผมแกะ grip เก่าออก แล้วก็เอาเทปกาวสีขาวธรรมดานะฮะเทปกาวติดปกหนังสืออะไรอย่างเงี้ย พันก่อน พันบนด้ามไม้เลย ทั้งด้ามเลย เสร็จแล้วปั๊บผมจะเอา grip ผ้านะฮะถ้าสังเกต เอา grip ผ้า พันไล่ขึ้นไปเลย นะครับถึงสุดเลย แล้วก็เอาเทปกาวพันอีกทีหนึ่ง ถามว่าทำไมต้องเอาเทปกาวพันอีกที ผมรู้สึกว่า grip ผ้ามันลุ่ย <laughs> มันเพิ่มน้ำหนักให้ไม้ผมก็จริง แต่ผมว่าเทปกาวไม่ได้หนักขนาดนั้นผมใส่ เทปกาวอีกหนึ่งชั้น เทปกาวบางๆครับ เทปกาวสีขาว เราค่อยเอา grip ธรรมดาพันทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง ลด balance point ลงมาแต่ผมจับถนัดมากนะฮะ ผมไม่ได้เป็นคนมือใหญ่นะ แต่ว่าผมว่าเวลาผมตบอ่ะ ผมชอบกำอย่างเงี้ย แล้วไม้มันไม่ค่อยดิ้น เวลาผมใช้ไม้เล็กๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดิ้นจากมือ ถ้าผมใช้แบบเนี้ย มันไม่ดิ้นแล้วผมไม่ต้องไปพันตรงตูดมันเพิ่มด้วย ผมตบยังไงมันก็ไม่ดิ้น นะครับ แล้วมันก็นิ่มดีนะเพราะว่ามันมีผ้าข้างในอ่ะ เวลาจับมันนิ่มอ่ะแล้วพอผมใช้ไปนานๆเนี่ย มันจะเป็นร่องมือเลยครับซึ่งผมถนัดกับมันมากเลยนะผมก็เลยใช้วิธีการพันด้ามแบบนี้กับไม้ผมแทบจะทุกอันเลย ถามว่ามันทำน้ำหนักเสียไหม ก็เสียฮะ แต่ว่าน้ำหนัก ผม ว่าน้ำหนักของผมมันจะเกือบเท่ากันทุกไม้ถ้าผมทำสไตล์เนี้ยนะ ก็เลยโอเคถ้าเสียก็เสียเท่ากันผมก็เลยถือว่ามันโอเคเวลาส่งเวลาเสิร์ฟอะไรหรือเวลาจับข้างบนมันก็ได้เหมือนเดิม อย่างเงี้ยผมก็เลยทำไม้แบบนี้ เพราะฉะนั้น MX90 ก็จะเป็นไม้ที่ผมชื่นชอบเลยนะครับ ผมชอบมากถึงขั้นซื้อ2อันนะครับ แต่ทีนี้ถามว่าณปัจจุบันที่ใช้หนักที่สุดไม่ได้ใช้ MX90 ครับ ผมใช้ตัวนี้ MX JJS ครับ Victor เหมือนกัน MX จุงเจซุง คือถ้าถามสไตล์ผมนะผมว่าผมว่าอยากจะเล่นให้ได้สไตล์อย่างแกแต่ฝีมือนี่มันคนละเรื่องเลย <laughs> ผมไม่มีวันสู้แกได้เลยแม้แต่ปลายเล็บ แต่ด้วยสไตล์ผมถ้าว่ากันจริงๆคือเวลาเราเล่นแบดเราจะรู้สไตล์ตัวเองใช่ไหมครับผมมันเป็นพวกยืนปั้นเกมไม่ได้หรอก ผมจะเป็นตัวประมาณ อยู่ข้างหลังอะ เดินไล่ตบเส้นหลังอะ เดินไล่วางไล่ตบอะหรือถ้ามีจังหวะคือในก๊วนผมจะเรียกผมว่าเป็นตัวปืนใหญ่อะ ผมนึกอะไรไม่ออกถ้าลูกมันลอยขึ้นมาผมอัดอย่างเดียวอะคือนั่นคือหน้าที่ผมเลยแล้วมันเป็นความสนุกผมด้วย นะฮะทีนี้พอผมเจอสไตล์ผมแล้วก็โอเคเนี่ยแหละเนี่ยคือไม้ที่ผมชอบที่สุดละ นะครับ ก็ เขาว่ากันว่าไม้ตัวนี้ สเปคมันจะคล้ายๆกันกับ MX90 นะครับด้วยคือในสเปคที่มันลงตามเว็บไซต์เนี่ยมันเขียนว่าเหมือนกันเลยน้ำหนักเท่ากันความแข็งเท่ากัน แต่พอผมใช้จริงผมมี2อันเนี่ย ผมว่า ตัวนี้แข็งกว่า JJS แข็งกว่า นะครับ ผมว่า feeling ในการตบมันจะมีความรู้สึกสะท้านมือเนี่ยมากกว่า ถ้า MX90 นะผมว่ามันนุ่ม ให้ผมนิยามผมรู้สึกว่า MX90 มันเป็นไม้เขาเรียกอะไรไม้ high-end อะเวลาตบมันนุ่มมือมัน เกมรับได้มันไม่ได้สะท้านอะไรมากมายขณะที่ JJS สำหรับผมอะผมว่ามันเป็นไม้ที่แบบ feeling อย่างเดียวเลยเวลาตบสะท้านหมดเลย คือในสเปคบอกว่าตรงนี้เป็นกราฟีนนะครับ graphene reinforcement มันจะทำให้แข็งอะถามว่าเวลาตบรู้สึกไหมรู้สึกเลยนะฮะว่ามันแข็ง รู้สึกว่ามันสะท้านเลย อย่างถ้าเล่น ZForce2 เนี่ย มันยังมีก้านเด้งช่วย แต่ถ้าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันสะท้านเลยล่ะ ผมตบบางทีรู้สึกสะท้านเลยขึ้นมาเลยแต่ว่ามันไหมมันมากฮะถ้าตบเข้ากลางไม้จังหวะที่ได้เงื้อเต็มๆเนี่ยโหตัวนี้ โหแรงมากฮะแรงมหาศาลเลยผมว่ามันเป็นไม้ที่ตบแรงมากเลย แล้วมันไม่ได้หนักมากมายคือมันเป็นสเปคไม้หัวหนักแต่ผมอาจจะโมก้าแหละ แต่มันเป็นไม้ที่ผมว่าเอาไว้ยืน เล่นคู่ได้อะนะครับสีก็สวยดี หัวหนักก้านแข็งนะครับ ตามสไตล์ของ Victor frame ก็ ไม่ใช่ frame ตัดอากาศอะ แต่ก็ไวพอตัวนะ ก็ไวพอตัว นะครับ หนักดีฮะ ผมว่า frame มันแข็งแรงมาก ผมขึ้นเอ็นไว้ประมาณ 28 ปอนด์ทุกตัวเลย frame แข็งแรงมาก พี่ที่ขึ้นเอ็นบอกว่า frame โอ้ยแข็งเนี่ยขนาดนี้ 30 ก็ได้ แต่ผมก็ 28 พอฮะ แข็งฮะ แข็งจริงๆ เวลาตบแล้วรู้สึกมันไม่ยุบอะ frame มันแข็งแบบมัน ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มันสะท้านอะคือมันสะท้านแล้วแบบมันรู้สึกว่าไม้มันได้อะนะครับ ผมก็เลยใช้ ตัวนี้ MX JJS เป็นไม้หลักผมเลย นะครับ หลักทุกวันเนี่ยตีกันอยู่แค่ MX JJS เนี่ย แต่ ผมว่ามันมีข้อเสียเหมือนกันเหมือนกับไม้ของ ลียองแดฮะ สีมันเปราะครับ ผมรู้สึกเลยว่าสีเปราะมาก สีเปราะมาก คืออันนี้อย่างที่ผมบอกว่ากวนผมมันเป็นกวนคนรู้จักกันทั้งหมดนะฮะ ทำให้ไม้มันโดนกันนะน้อย แต่เวลามันโดนเนี่ยมันเปราะเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันหลุด สมมติมันโดนแค่ตรงเนี้ยมันหลุดทั้งแผ่นเลยครับ เนี่ยอันสมมติอันนี้มันโดนแค่จึกหนึ่งเนี่ยมันหลุดทั้งแผ่นเลย ผมรู้สึกมาหลายทีแล้วว่าไอ้ไม้รุ่นนี้มันเปราะนะครับ เวลามันโดนปั๊บสีมันเปราะแต่ถามว่ามันซีเรียสไหมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับ ถ้าเทียบกับ MX90 นะ MX90 สีมันเหนียวฮะ แต่ feeling ตัวเนี้ยมันแข็ง feeling มันสะท้าน ผมชอบมากเวลาตบแล้วมันสะท้านมือมากๆเลย แล้วมันรู้สึกว่า power ที่ใส่เข้าไปขนาดไหนมันลงไปที่ลูกขนาดนั้นแหละ นะครับ แต่ว่า คนที่เล่นนานๆ หรือว่าคนที่อาจจะไม่ได้แข็งแรงเล่นตัวนี้ผมว่ามันมีเจ็บข้อมือกันไปบ้าง นะครับ ก็แล้วแต่จะชอบนะแต่ว่า ถ้าชอบดิบเถื่อนนะ JJS เลยฮะ ผมว่ามันดิบเถื่อนใช้ได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่ผมเอาใส่กระเป๋าไว้ก็จะ แค่นี้ฮะ ผมใส่กระเป๋าไว้แค่4อัน นะครับ JJS แล้วก็ MX90 ที่เหลือ อยู่บ้านแล้วฮะ อาจจะปล่อยในเร็ววันนี้นะครับ กว่าจะเจอตัวเองแต่อย่างน้อยผมเจอไม้ที่ผมชอบแล้ว นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามดู 23 นาทีเกือบ 25 นาที ผมก็พูดผมไปเรื่อย นะครับ ก็เดี๋ยว จะมีวันไหนวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไม้ไปลองที่คอร์ตให้ดูนะครับ ลองไปตีกันดู แล้ว ก็ให้ได้ฟังเสียงให้ได้ฟังสเปคเลยวันนี้ก็ดูรูปดูอะไรไปก่อนนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็รบกวนนะครับ ด้านล่างหรือว่าถ้าจะติชมหรือจะให้ช่วยรีวิวอะไร ก็ลองดูครับก็ลองดู ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ